สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ยี่สิบห้ามกรานะครับ อันนี้มาดูสวนคุณสมพรที่ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามอยู่วังอีแอนนะครับ อันนี้ดอกรุ่นสองนะครับ รุ่นแรกบานไปกำลังเบ่ง อันนี้ดอกรุ่นสองนะครับ
เออทำไมตบได้
อันนี้ดอกทุเรียนนะครับ ไม่ใช่ดอกมะไฟ
เสียเว้ย ไม่ถึง
ครับ กำลังบานก็มี ครับ เราใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวปีแรกได้ขนาดนี้เราก็ประทับใจ ต้นนี้มีสองรุ่นนะครับ อาจจะมีรุ่นที่สามเอามีรุ่นที่สามมาอีกแล้วนะครับกำลังมา ถ้าใช้ปุ๋ยมูลค้างคาว ต้นหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณห้ารุ่น แต่เราไม่กลัวครับ เราไว้ได้ทุกรุ่นนะครับ อยู่ที่หลักการ การใช้ปุ๋ยการใช้ยานะครับ การดูแลนะครับ ให้น้ำเรื่องน้ำเป็น ปัจจัยที่หนึ่งเลยนะครับ การทำทุเรียนนะครับ